แล้วมาพบกับผม Toze Channel ต่อในช่วงที่ 3 ของรายการเล่นเพลงเก่านะครับ เล่นเพลงเก่า นะก็ ช่วงนี้มาเพลงที่ 3 นะครับ เป็นเพลงยิ่งรักยิ่งโง่นะครับผมของเต๋าสมชายเข็มกลัดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ ยิ่งรักยิ่งโง่ครับ เอ เตเต เอ ติงติงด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 ิง ตึงตึงเชื่อทุกอย่างที่เธอพูดมาไม่คิดระวังไม่เคยป้องกันเพราะใจมันคงรักเธอคนเดียวเท่านั้น ไม่รู้อะไรอีกแล้ว เหมือนตาบอด ที่มารักเธอก็ทั้งที่เธอซ่อนใครเอาไว้ ก็เลยต้องเจ็บเพราะมันไม่เคยเอะใจ หลอกฉันง่ายดายเหลือเกิน นี่ เพราะรักที่มี มากเกินไป ติ๊งติ๊งดิ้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 งผลลัพธ์คือเจ็บ ช้ำใจ ยิ่งรักยิ่งโง่ รักยิ่งโง่ ดังโดนเส้นผมบังตา ยิ่งเดินยิ่งวนต้องจนปัญญาอย่างนี้ ยิ่งรักยิ่งโง่ รักยิ่งโง่ ไม่เคยจะรู้ สักที ว่าเธอไม่เคยมีฉัน ก็เลยถูกทำร้ายใจ เพราะใจมันโง่งม ตึงตึง อู้ เอ เอ เหมือนตาบอดที่มารักเธอก็ทั้งที่เธอซ่อนใครเอาไว้ ก็เลยต้องเจ็บเพราะมันไม่เคยเอะใจ หลอกฉันง่ายดายเหลือเกิน เพราะรักที่มี มากเกินไป ตึงตึงดิ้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 งผลลัพธ์คือเจ็บ ช้ำใจ ยิ่งรักยิ่งโง่ยิ่งรักยิ่งโง่ดังโดนเส้นผม บังตา ยิ่งเดินยิ่งวนต้องจนปัญญาอย่างนี้ ยิ่งรักยิ่งโง่ ยิ่งโง่ไม่เคยจะรู้ สักที ว่าเธอไม่เคยมีฉัน ก็เลยถูกทำร้ายใจ เพราะใจมันโง่งม ตึกตึกตีตึกตึกยิ่งรักยิ่งโง่ยิ่งดึง โง่ดังโดนเส้นผมบังตาดึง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 ยิ่งเดินยิ่งวนต้องจนปัญญาอย่างนี้ ไอ้ นี่ยิ่งรักยิ่งโง่ยิ่งรักยิ่งโง่ไม่เคยจะรู้ สักที ว่าเธอไม่เคยมีฉัน ก็เลยถูกทำร้ายใจดี ดีเพราะใจมันโง่งมดึงดึงดึง ไอ้เพราะใจมันรักเธอเทเทเท ดึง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 เททะเลเดทะเลทะเลตุกตักตุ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 ก ตึกตึง ตึกตึง ดึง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  ดึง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 